มิ โอมาจะโลกา ทิปติสหัมปติกาอัญชลี อันทิรามยาจถาสันติถาสถาปาลชกาชาติกา เอเตตุธรรมังอนุกัมปิมังสัทธัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทาสิเมกาสิเมยาติมิตาสขาจเมเปตานังทักขินังทัทาปุเพกตมนุสสลังตีติ ก็ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ก็ขอเจริญพรสาธุชนทายกทายิกาทั้งหลาย และเฉพาะเจ้าภาพที่ได้จัด ทำบุญอุทิศบุญกุศลหาพ่อประกายพระสงฆ์ ก็มีรายนามเจ้าภาพ นี่เนาะ แต่นี่เป็นแม่แล้วเนาะเพิ่นเขียนนางขาวเนี่ย เป็นแม่เนาะ แม่สายยุทธโมกไทยสงฆ์นะภรรยาเป็นภรรยากับนางอุบลโมกไทยสงฆ์ นายพิบูลแสงทัพบุตรีบุตรเขย นางบุญเชี่ยมนายอดุลไทยสงฆ์บุตรีบุตรเขย นางท่องเยี่ยมนายแสวงศรีสว่างบุตรีบุตรเขย นายธนิตโมกไทยสงฆ์บุตรชาย นางทวนนายศรัทธาไทยเพ่งบุตรชาย บุตรชายบุตรี คุณแม่น้อยสมบัติ คุณแม่น้อยสมบัติ นางก็น้องสาวเนาะ คือบ่มีสื่อไปจิตนั่นเนี่ย พอแล้วเขา แม่น้อยสมบัตินี่เป็นน้องสาวแต่เพราะว่าพระจิตเป็นน้อง นี่นั่นชนิดตนเนาะ นายสังวาโมกไทยสงฆ์น้องชาย พ่อบุตรหลานลูกหลานชาวบ้านโคกงาทุกผู้ทุกคนเป็น เจ้าภาพนำกันสำหรับมื้อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ สำหรับมื้อนี้หลวงตาก็จะได้บรรยายเทศนาอานิสงส์แห่งการเทศน์พรรณนาให้อานิสงส์การทำบุญกุศลเพื่ออุทิศกับ หน้าผลให้แก่ผู้วายชน ไปยังปรโลกเบื้องหน้า ข้อสนองศรัทธาเจ้าภาพโดยสมควรแก่เวลา อาการทำบุญให้ ส่วนกุศลแก่เปตชนดังที่ท่านเจ้าภาพ ทำลงไปเด้อ ได้กระทำอยู่ในขณะนี้ โบราณบัณฑิตได้ถือปฏิบัติสืบกันมาแต่โบราณกาล เป็นวิธีที่คนเราผู้เกิดมาในโลกนี้ ต้องช่วยเกื้อกูลกันและกันเป็นธรรมดา เช่น มารดาบิดาดูบุตรธิดา บุตรธิดาทำตอบ โดยด้วยการเลี้ยงดูท่าน ครูบาอาจารย์มีหน้าที่สั่งสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ต้องปฏิบัติในครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน โลกจั่งจะอยู่ได้ไปด้วยดี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสรรเสริญผู้มีใจโอบอ้อมอารี ทรงติเตียนผู้ที่มีใจแคบเห็นแก่โต ก็การกู้เกื้อกูลกันนั้นมีอยู่สองวิธี คือทั้งสองฝ่ายยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดับที่วายชนม์ไปแล้ว คืออย่างคุณพ่อประกาย โมกไธสงเฮาเนี่ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย อยู่เราได้ที่ วิธีที่หนึ่งก็คือ บ่จำเป็นต้องกล่าวถึง สำหรับวิธีที่หนึ่ง เพราะเป็นที่ประจักษ์แล้ว และเราทั้งหลายก็เคยประพฤติกันมาแล้ว เช่น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ในเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกทุกข์ได้ยาก เช่น บุตรธิดาตกทุกข์ได้ยาก หรือขาดแก่การศึกษา มารดาบิดาก็ช่วยบุตรธิดาให้รอดพ้นจากอุปสรรคนั้นๆ ฝ่ายมารดาเล่า บุตรธิดาก็ได้ทำตอบโดยเลี้ยงท่าน ในเมื่อแก่ชราลง ดังนี้เป็นต้น ส่วนที่สองที่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดดับวายชนม์ไปแล้วนั้น วิธีมีอยู่เพียงอย่างเดียวคือ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้ เรียกโดยภาษาซึ่งเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า ปุพเพกตเวทีทักขิณานุปทานจิต ดังที่ท่านเจ้าภาพได้กระทำอยู่ในขณะนี้ คืออย่างแม่ใหญ่เฮาเนี่ยได้พาลูกพาหลานเฮ็ดหาพ่อใหญ่ วิธีที่สองเป็นสองสถานก็คือ บุตรธิดาทำแก่มารดา เรียกว่ากตัญญูกตเวที มารดาบิดาทำแก่บุตรธิดา ท่านเรียกว่าบุตรสังคหะ คำว่าสังคหะก็คือสงเคราะห์ อาจารย์ทำแก่ศิษย์เรียกว่าจิตสังคหะ ศิษย์ทำแก่อาจารย์เรียกว่ากตัญญูกตเวที สามีทำให้แก่ภรรยาเรียกว่าภาระสังคหะ ภรรยาทำให้แก่สามีเรียกว่าสามีสังคหะ มิตรทำให้แก่มิตรเรียกว่ามิตรสังคหะ เรียกกันง่ายๆ ว่าตอบบุญแทนคุณ บูชาคุณเป็นเรื่องที่ผู้น้อยทำแก่ผู้ใหญ่และสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องที่ผู้ใหญ่พึงทำแก่ผู้น้อย หรือคนเสมอกันพึงกระทำแก่กันและกันดังนี้ การทำบุญอุทิศให้กันนั้น นอกจากจะเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีแล้ว และสงเคราะห์กันแล้ว ยังเป็นโอกาสให้ได้บำเพ็ญกุศลอีกด้วย นับเป็นประเพณีอันดีงาม มีปัญหาว่าการทำบุญอุทิศกุศลให้แก่ผู้ตายไปนั้น ผู้ตายสิได้รับหรือบ่ได้รับ ข้อนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสแก่ชาณุสโสณีสูตรพราหมณ์ ในชาณุสโสณีสูตรพราหมณ์ว่า พราหมณ์เอ๋ย ถ้าญาติตกอยู่ในฐานะที่ควรจะได้รับก็ได้รับ ถ้าอยู่ในฐานะที่ไม่ควรจะได้รับก็ไม่ได้รับ บุคคลในโลกนี้ ประพฤติชั่วทางกาย วาจา มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้น เมื่อแตกตายทำลายขันธ์ไปแล้ว ย่อมไปเกิดในนรก อาหารของสัตว์นรกนั้นได้แก่ผลของกรรมนั่นเองที่ทำไว้ ถ้าไปบังเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน มีหญ้าและใบไม้เป็นต้น ถ้าบุคคลในโลกนี้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ มีการไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้น มีการเห็นชอบตามทำนองคองธรรมเป็นที่ดี เมื่อแตกตายวายชนม์ไปแล้ว ย่อมไปบังเกิดเป็นมนุษย์ เลี้ยงชีพด้วยอาหารของมนุษย์ มีข้าวสุกและข้าวหนุ่มเป็นต้น ถ้าไปบังเกิดเป็นเทพยดา ก็เลี้ยงชีพด้วยอาหารของเทวดา มีโภชนะอันเป็นทิพย์เป็นต้น เช่นนี้ล่ะพราหมณ์ อันนี้พระพุทธเจ้าสอนบอกให้พราหมณ์ เพราะว่าพราหมณ์ไปถามพระพุทธเจ้า เรียกว่าฐานะไม่ควร กุศลผลทานย่อมไปถึงญาติมิตร ผู้ไปบังเกิดในฐานะเช่นนี้ ส่วนบุคคลที่ทำกรรมชั่ว ที่กล่าวมาไว้สองข้อข้างต้นนั้น ย่อมไปเป็นบังเกิดเป็นเปรต เลี้ยงชีพด้วยอาหารของเปรต มีน้ำลาย น้ำมูก และทานที่พวกญาติทำไปอุทิศไปให้นั้นเป็นต้น เช่นเรียกว่าฐานะที่ควร ผลทานที่อุทิศไปให้ย่อมถึงญาติผู้อยู่ในฐานะแบบนี้เด้อพราหมณ์เด้อ อันนี้พระพุทธเจ้าบอกพราหมณ์ พราหมณ์ก็เลยข้องใจ ก็เลยถามพระพุทธเจ้าอีกว่า พราหมณ์ทูลถามตอบคืนว่า ถ้าหากผลทานที่อุทิศไปให้นั้นบ่ไปถึงท่านเหล่านั้น จะไปตกอยู่แก่บุคคลใดพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาเพิ่นก็เลยตรัสไว้ว่า ถึงแก่ญาตินะ ถึงแก่ญาติผู้อื่นต่อไป อีกต่อไป พราหมณ์ก็ถามว่า ถ้าหาก พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าหากบ่ถึงซะเลย มาตกเป็นของทายก เพราะว่าทายกเป็นผู้เอิ้นนะ เรียกวิญญาณผีมา ผู้เป็นเจ้าของแห่งไทยทานนั้นเองดังนี้ เมื่อนี้เนื้อความแห่งพระสูตรนี้แสดงถึงฐานะอันควรและไม่ควร แต่ในที่สุดพระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าในการทำบุญอุทิศผลให้แก่ผู้ตายนั้น การที่จะถึงหรือไม่ถึงแก่ผู้ตายวายชนม์ไปนั้น บ่เป็นข้อสำคัญเลย ในเมื่อทำไปแล้วก็เป็นอันทำไปแล้วด้วยดี ตนเองนั่นแหละย่อมได้รับผลบุญแห่งทานบริจาคนั่นเต็มเม็ดเต็มหน่วย บ่มีได้ขาดตกบกพร่องอิหยังเลย การบำเพ็ญบุญอุทิศให้แก่ผู้วายชนม์นี้ สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสแนะนำกับพระเจ้าพิมพิสารดังที่มีสถานที่มาโดยย่อๆ ว่า ครั้งเมื่อพระบรมศาสดาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระทัพพีแก้วก็ได้เสด็จสู่ลัทธิมโนยาน แสดงพระธรรมเทศน์โปรดพระเจ้าพิมพิสาร พร้อมทั้งราชบพิตรให้ได้บรรลุโสดาปัตติผล แล้วตั้งตนเป็นสาวกบำเพ็ญทานเป็นการใหญ่ แต่พระองค์หาได้ คือพระองค์พระเจ้าพิมพิสารบ่ได้อุทิศให้ผู้ใดเลยเด้ เฮ็ดไปบ่ได้อุทิศ สร้างไปคือจั่งหลวงตาสร้างอยู่จั่งซี้ บ่ได้อุทิศให้ผีผู้ใดเลยนะ พ่อแม่บ่ได้ว่าอุทิศคือสร้างเรื่อยๆ นะ ให้บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเลยว่าเฮ็ดในวัดเป็นที่ประทับของพระเจ้านะ ผู้เป็นญาติ โดยพระองค์ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการสร้างวิหารถวายพระบรมศาสดา พวกเปรตเหล่านั้นจึงพากันมาที่วัดเวสพระทรงส่งเสียงออกกึ่งดังเป็นหน้าหวาดกลัวหวาดเสียว พระองค์ทรงตกพระทัยแล้วกลัว จึงนำกลับไปกราบทูลแก่พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสบอกเรื่องราวของพวกเปรตทุกประการ แต่จากนั้นพระองค์ได้ถวายทาน แล้วหลั่งน้ำ คือเฮากรวดน้ำ ตกน้ำตกให้ตกลงในเหนือผู้พิธีตน ตั้งจิตอุทิศกับหน้าผลให้แก่ผู้วายชนม์ไปแล้วว่า ขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าดังนี้ ทันใดนั้น พวกเปรตเหล่านั้นต่างก็ได้รับผลของทานของที่อิ่มอิ่มหนำสำราญ มีกายอ้วนพี มีผิวพรรณผุดผ่อง เบิกบานใจเป็นอย่างยิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอธิษฐานให้เปรตเหล่านั้นมาปรากฏแก่พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารทรงปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นพระผู้มีพระเจ้าได้ทรงแสดงโลกุตตรสูตรแก่พระเจ้าพิมพิสาร ใจความว่าอยู่ว่า ในเปรตวิสัยนั่นล่ะ คำว่าเปรตวิสัยก็คือพ่อใหญ่เฮานั่นนะ เป็นญาตินะ ในเปรตวิสัยนั่นล่ะ บ่มีการทำมาหากิน บ่มีการค้าขาย บ่มีการทำไร่ไถนา เหมือนในโลกมนุษย์นี้ พวกเปรตเหล่านั้นต้องอาศัยผลทานที่พวกญาติอุทิศไปให้ ก็พากันได้รับ คนได้อยู่ได้กิน ก็เพราะว่าพวกเฮาเฮ็ดไปต่างๆ นานา ได้รับข้าวปลาอาหารเป็นต้น เช่น ฉะนั้นพระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสประทานคาถาดังที่ได้เธออัญเชิญมาตั้งไว้เป็นนิเขปบทนำเบื้องต้นนั้นว่า อะทาสิเน อากาสิเน ญาติมิตตา คาจเน เปตานัง ทักขิณัง ทัตถา ปุพเพ กตมนุสสรัง ดังนี้ แปลว่า เมื่อบุคคลหวนระลึกถึงอุปการคุณที่เขาได้กระทำไว้แก่ตนแล้ว แปลว่าเขาได้ให้สิ่งเหล่านั้นแก่เฮา ได้ทำสิ่งนี้แก่เฮา คนนั้นเป็นญาติมิตรและเป็นสหายของเฮาดังนี้ เพื่อให้ทักษิณาทานอุทิศไปให้แก่ชนเหล่านั้น ผู้ละไปจากโลกนี้แล้ว การบำเพ็ญกุศลดังกล่าวมา คือการอุทิศบุญกุศลไปให้แก่เปรตชน อย่างพ่อใหญ่เฮา พ่อประกายของเฮานี่ล่ะ ดังที่ท่านเจ้าภาพจะทำในเวลานี้ จะเป็นพลปัจจัยสนับสนุนให้พวกดวงวิญญาณของพ่อใหญ่เป็นผู้มีญาติ เป็นผู้มีญาติของท่าน หรือคือจั่งเฮาสิเฮ็ดบุญนี่ล่ะ เฮาสิมีหยัง เฮาสิจัดเข้าไปในต้นดอกเพิง เป็นอิหยังก็ตามให้ใส่ลงไปใน ให้เหมาะสมในการเป็นงานอุทิศไปหาพ่อใหญ่ และจะเป็นปัจจัยให้ท่านเจ้าภาพได้มีส่วนเสวยผลแห่งบุญกุศลตลอดกาล การทำบุญนั้น เฮาทำด้วยวิธีด้วยจิตของตัวเอง เพราะว่าเฮาต้องการให้พ่อแม่เฮาแบบใด ก็ต้องจัดการของเฮาเอง ถ้าผู้อื่นเพิ่นก็บ่ได้รู้เรื่องของรายการบุญของเฮา เฮาจะไปจัดในเวลาเสวยผลแห่งบุญกุศลตลอดกาล บัดนี้ก็สมควรแก่เวลา อาตมาภาพก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงบันดลบันดาลให้เจ้าภาพและสาธุชน ญาติโยมทุกๆ คนจงมีอายุยาวตลอดไป อย่ามีโรคมีภัยมาเบียดเบียนทุกๆ คน และอันหนึ่ง หากดวงวิญญาณของคุณพ่อประกาย โมกไธสง ได้รับรู้ในกองบุญนี้แล้ว ถ้าหากท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากมีสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เอา บัดนี้ก็สิได้เตรียม